ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Resno เหมือนเดิม Mr. Resno กลับมาอยู่กับเกมนี้ อีกครั้ง อาจจะเรียกว่าอีกครั้งไม่ได้นะเพราะคลิปยังไม่ได้ลงนะเพราะว่าจริงแล้วผมยังไม่ได้ลงคลิปนี้เลยเกี่ยวกับเกมนี้ แต่ผมเล่นมาแล้วแหละ ทรมานมากโอ้ย โอ้ยดูฟังเลยอ้าอ้าอ้า อ้า กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วเชี่ย มาเริ่มไปเลย เริ่มแรกเฮ้ยเดสวัสดียินดีต้อนรับ นี่คือห้องแรกซึ่งที่นี่นั้นจะไม่มี anomaly เลย สำรวจที่ดีล่ะดูอย่างระวังให้ดีนะ เขาบอกให้ระวังนะ
คนต้องดูด้วยวะเนี่ยคนต้องสังเกตด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องสังเกตอะแต่ผมจำได้หมดอะคือจำได้หมดแล้วอะเพราะกูทรมานเกมนี้มาก่อนอะคือตอนแรกอัดคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ แต่คืออัดไปตอนนั้นอะ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วคือไม่ผ่านเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เจ้ารู้เปล่าไอ้นี่คืออะไร
มันเป็นกุญแจนั่นกุญแจสลักผ่านหรือว่าข้ามเลเวลหนึ่งคือข้ามไประดับหนึ่งอะ เปิดประตูแรก
อ๋อ
ระวังนะ
รู้ว่าเป็นกุญแจเปิดเกย์
ด่านแรกมันก็เล่นเราได้แล้วบอกก่อนมันจะมีให้สู้บอสด้วย ที่นี่คือห้องแรก
คู่มือ
ที่นี่คือห้องแรก
ชั้นหนึ่งสินะ
ตรวจสอบให้ดีว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็ report ที่ Accountant หรือคือ report แจ้งไปที่ฝ่ายการจัดการAccountant พี่เห็นอะไรปะ โชคดี พี่เห็นอะไรปะ
มีเปล่าวะ เนี่ยตรงเนี้ยสงสัยเนี่ยคือมันไม่มีนะแต่แรก
ไม่พี่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรจริงเหรอ
ประตูอะ
ไม่
อะไรวะ
ถังขยะ
อ๋อสิ มันมีเหรอ
นี่ไงนั่นหายไป
อ๋อก็นี่ที่เขาบอกอยู่ตรงนี้ไง
หนึ่ งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละโอเคปกติทุกอย่างมีแค่หนึ่งอย่าง
กลับเลยไหม
เอ๊ะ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 เจอละ อะฮะ ฮะฮะ เก เก เก
เนี่ยเลย
เก
เจอแล้ว
เก
รถไฟแล้ว
กูโดนเก กูโดนเก
จูบแล้วเหี้ย
กูโดนเก เหี้ย อ๋อ
ไปชั้นสามแล้ว ไปตาทิพย์
กูโดนเก อาชแวบ เฮ้ยจอนี่แกช่วยฉันอีกแล้วใช่ไหมจอนี่ จอนี่แกโอ้ โอ้ วิ่ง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 โอ้ยโอ้ 5แล้ว speedrun เลย1 นาทีวิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ว เช็ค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 
บนหัวเราอ่ะ บนหัวเราอ่ะ
ใช่นั่นแหละระเบิดนั่นแหละระเบิดเวลานั่นแหละระเบิดเวลา หนึ่งอย่าง พี่เห็นแล้วยัง
มันมีระเบิดเวลาเลยเห็นแล้ว
พี่เห็นไหม ไม่มองนี่ก่อนนี่ก่อน
เห็นระเบิด
เห็นเมื่อกี้ไหม นั่นแหละระเบิดเวลา
อะไรวะ
ไม่เอาเมื่อกี้ไง
อ๋อเห็นแล้วโอ้
และคือถ้ามันมาคู่กับ boss fight อ่ะมึงเตรียมตัวชิบหายเลยคือมันบังคับตายแน่นอน โอ้ย
เรียนนี่แล้ว
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บเช็คก่อนเช็ค
หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่าง
นี่ไงเจอแล้วสองอย่างสองอย่างนี่ไง
ผมอยากเปิดเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เปิดแล้วเปิดประตูเลยนะ
อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
รีมูฟดอหนึ่ง
ใช่อะ
ประตูถูกลบไปหนึ่งอันโอ้ย
โอ้ ยกูจะฆ่าเกมนี้แล้วใครเป็นผู้สร้างวะ ใช่เอ๋ตอนนี้
อาจจะเอ๋ตัวเองโอ้โห
จากขยะติดไฟ
พี่ชาย on burn นะฮะ พี่ชายกำลังถูกไฟเผานะผม on burn นี่ Let the world burn หนึ่งอย่างแล้ว หนึ่งอย่างแล้วนะแค่หนึ่งอย่าง
อ้อ
อย่าได้มีรับแหล่เพิ่มมานะแค่หนึ่งก็พอแล้วนะไม่ไหวละ เดี๋ยวจะนานเกินทรมานมาก โอ้ย
เคาะประตูก็
ขอประตู วิ่ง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 ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ วิ่งเลยวิ่งเลย สองอย่างสองอย่างสองอย่างป้ายใหญ่ขึ้นป้ายใหญ่ขึ้นอ้าว คานิด ดอนอก สามเหรอ เดี๋ยวมึงเกรียนกู <coughs> เกมมันเกรียนกูโดยการที่ มันเอาเสียงไอปีศาจร้องโหยหวน combo กับเสียงเคาะประตู ซึ่งกูเรียกว่าเสียงเดียวกัน จะจำเอาไว้ว่ามันไม่ใช่ ไอ้เกมเนี่ยมันเกรียนกูละ มันเกรียนกูละ
ใช่
ห้าอย่างกันเลยทีเดียวอ่ะ
อ๋อ
โอ้ห้าอย่างทีเดียวพี่พูดทำไมอ่ะมันเริ่ม combo ทีเดียวอ่ะโอ้โห stalker
อะไร
stalker หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่าง สี่อย่างพี่พูดทำไมอ่ะ ห้าอย่าง ห้าอย่างกันแล้วฮะ เอ๊ะกลับไปกลับไปกลับไป ห้าอย่างนะไม่มีรับแหล่นะ ไม่มีรับแหล่นะแค่ห้านะ
แล้วว่าผ้าเล็กอะ ผ้าเล็กอะไร
พี่พูดทำไม <laughs> พูดทำไม
ป้ายเล็กเอาหรือยังเอาเลยใช่ไหม
แม่งโอ้แม่งมาทีห้าเลยสองรอบติดด้วยโอ้โห โอ้ย1 นาที เช็ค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  สองอย่าง
ประตูเปิดประตูเปิด
สองอย่างสองอย่างจอนี่จอนี่ครบไหมครบไหม
มีไฟนี่ด้วยไฟนี่ด้วย
อ๋อสามอย่างโอเคไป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 
ไฟบนหัวเราเนี่ย
โอ้ย
เอ้า โอ้ยก่อน
Stalker Door
มันขาดอย่างเดียว อย่างเดียว
Extra Camera
คืออะไรวะ
กล้องเพิ่มมา
อ๋อขาดอย่างเดียวถูกอยู่
ผมบอกแล้วพี่จะพูดทำไม
เราได้แค่สามอัน
จะพูดทำไม กูไม่ไหวแล้ว เนี่ย
ไปใส่แล้วต่อ
สมพรปาก สมพรปากแบบมันการเล่นอย่างเงี้ยมันการเล่นแบบได้เวลาล้างบาป โอเคถูกต้อง ไปกันต่ออ้าวหนึ่งอย่าง ขอให้มันจบแค่ตรงนี้เถอะไม่ไหวแล้ว สองอย่างแล้ว
เดี๋ยวเคาะประตูแล้วก็ป้าย บนหัว
โอ้ สามสามสามสี่สี่สี่แล้วก็จอห์นนี่ด้วยจอห์นนี่กลายเป็น
เลขสิบกับ
devil ปีศาจสี่อย่าง เอ๊ะ
อะไร
สี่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 ถูกแล้วสี่ถูกแล้ว มาสี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอ้ยรอดรอด
ถูก <laughs> น้ำโมเลยเหรอเนี่ย
เออนะโมเลยอ่ะ
มาท่องสูตรกันดีกว่านะโม สองอย่าง
ประตูหายบานหนึ่งแล้วก็ป้ายเปลี่ยนไปอันหนึ่ง
สามอย่างสามอย่างสี่อย่างจ้าตัวนี้นะตัวนี้สี่อย่างสี่อย่าง
แล้วข้างหน้ามีกล้องอ่ะมีกล้องวงจรปิดอีก
ใช่ สี่อย่างไงสี่อย่างสี่อย่างถูกละ เอ๊ะ พี่ว่ามันปกติปะ จำได้ว่ามันมีเข้าแสงไฟข้างบนนี้ด้วย
จำไม่ได้อ่ะ ลองเดินย้อนไปดูไหม
ห้าอย่าง นับแล้วนับแล้วห้าอย่างเลย
แล้วกล้องอ่ะ
นับแล้ว ถูกเห็นไหมห้าอย่าง โอ้โหหนึ่งอย่างมาจากไกลเลย นี่ไง แม่งมาที่เป็นคอมโบเลย
อย่างมาได้
หนึ่งอย่าง มันจะแค่หนึ่งอย่างจริงเหรอวะ
แม่กูไม่เชื่อแม่สิครับ
มันจะแค่หนึ่งอย่างจริงเหรอวะ
ดูดีก่อน
ก็คือมันแค่หนึ่งอย่างจริงๆด้วยมันไม่มีอะไรอื่นแล้ว เช็คให้เรียบร้อยดิ คือมันหนึ่งอย่างจริงๆอะ
ได้ใช่ไฟบนหัวปะ เนี่ยสีแดงหรือเปล่า
ไม่นับ ไม่มีไม่มี โปสเตอร์หนึ่งอย่างจริงๆว่ะ ถังขยะเป็นสีไหมก็เหมือนเดิม หนึ่งอย่าง
นะโม
ถูก นะโมถูกเลยเก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว สองอย่างป้ายมันผิด
สองอย่าง
แสงไฟ ต้องมองยากมากเลยนะกูจะรู้เนี่ย สองอย่างนะอย่ารับแหล่นะ ให้กูผ่านนะแค่สองอย่างนะ นะโมนะโม เดินเข้าไป ถูก
เข้าไปไอ้เหี้ยถูก
สักที อิสรภาพ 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 ในที่สุด อิสรภาพ ช่างสวยงามเหลือเกิน ท่านนั้น
แล้วไม่เข้ามาแล้ว
ช่างสวยงามเหลือเกินท่าน ข้ามาท่านแล้ว
แล้วไม่เข้ามา
ได้โปรดรับข้าไป โอ้ยฟิน อิสรภาพ
ไอ้เหี้ย
อย่าร้องไห้ ก็ ในที่สุดก็ ผ่านจนได้ นะ ในที่สุดก็ผ่านจนได้เกมบ้าดิ ถ้าใครชอบกันที่ต้องมาดูความทรมานของผมก็ กด Like กดติดตามกด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากเห็นความทรมานกันอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าเลย ใช่ไหมสมยศ
ใช่แล้ว ทรมานเหลือเกิน คุณอิสรภาพแล้ว
อิสรภาพ ลาก่อน Farewell.